กราบสวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านเสนาธิการทหารบกท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านอธิบดีกรมธนารักษ์เจ้าหน้าที่รัฐ และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา แจกสิทธิทำกินให้ท่านในวันนี้ ก็ต้องขอเล่าถึงเรื่องของพื้นฐานก่อนว่า เรามาทำเรื่องนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไร นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งคือเรื่องสิทธิทำกิน พื้นที่ทำกินของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน นะครับ ทาง กระทรวงกลาโหม ทางเหล่าทัพทุกๆเหล่าทัพเนี่ย เราเชื่อว่าทุกท่านอ่านหนังสือพิมพ์กัน พูดคุยกัน ฟังมีการสื่อสารกันเยอะไปหมดว่า ทางกองทัพเนี่ย มีพื้นที่อยู่เยอะ นะครับ จนกระทั่งเป็นที่มาที่ไปของมีการพูดจากันในเชิงลบว่าเอาพื้นที่ออกมาแย่งพี่น้องทำมาหากินกันนะครับแต่มันมีหลายๆมิติครับผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยและได้มีการศึกษาข้อมูลในเชิงลึก กับทุกๆท่าน ว่าความมั่นคงเองกองทัพเองเนี่ย มีความจำเป็นที่จะใช้พื้นที่ในการดูแล ให้ความสมดุล ทางด้านความมั่นคงรักษาความปลอดภัยรักษาเอกราช ให้กับประเทศไทย นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น ทางกองทัพเองก็ไม่เคยลืมว่าพี่น้องประชาชนเองเนี่ยก็ต้องการพื้นที่ทำกิน นะครับแน่นอนครับ ในแต่ละ กองทัพในแต่ละพื้นที่ที่กองทัพดูแลอยู่ร่วมกับทางด้านกระทรวงการคลังก็ย่อมจะมีพื้นที่บางส่วนที่เราไม่ใช้ประโยชน์ นะครับทางกองทัพตระหนักดีเสมอว่าพี่น้องประชาชนต้องการพื้นที่ทำกินตรงนี้นะครับรัฐบาลนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการพบปะกับทางท่านแม่ทัพทุกท่านนะครับท่านรัฐมนตรีกลาโหม ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งกำกับดูแลกรมธนารักษ์อยู่ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน นะครับตรงนี้มีการพูดคุยกันว่าเราอยากจะให้ ที่ดิน ทำกินกับพี่น้องประชาชน ถ้าเกิดทางกองทัพมีพื้นที่เหลือแล้วไม่ได้ใช้ในแง่ของการ ดูแลทางด้านความมั่นคง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วภายในเวลาแค่ 4-5 เดือน นะครับ ลองมองย้อนกลับไป ว่า ทางกองทัพเองเนี่ยกับกระทรวงการคลังเนี่ย ทำงานกันได้รวดเร็วแค่ไหน นะครับ พื้นที่กว่า 5,000 ไร่นะครับมีคนได้รับประโยชน์500 ครอบครัวนะครับทั้งที่อยู่อาศัยทั้งที่ทำมาหากินภายใน 4-5 เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ย เรามายืนอยู่ตรงนี้วันนี้ โดยการทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชน กับกองทัพไทย นะครับและก็จะไม่หยุดยั้งในการที่จะทำงานต่อไป เมื่อกี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วบนกระดานว่าจะไปที่จังหวัดนครพนม จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดกาญจนบุรี ทุกๆจังหวัด มีกองทัพไม่ใช่แค่กองทัพบกอย่างเดียวกองทัพเรือ กองทัพอากาศ ก็มีส่วนร่วมในการที่จะแบ่งปันพื้นที่ออกมาให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน และเหนือสิ่งอื่นใดก็จะขยายตัวไป ในทุกๆพื้นที่ด้วยนะครับ พื้นที่เหล่านี้ ทางกองทัพ ไม่ได้ส่งมอบแค่เป็นที่ดินอย่างเดียวนะครับ ทางกองทัพตระหนักดีว่าพี่น้องต้องเอาที่ดินเหล่านี้เนี่ย ไปทำมาหากิน ไปทำพื้นที่ทางด้านเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ปัญหาใหญ่ที่เราทราบกันดีอยู่ก็คือเรื่องของระบบชลประทาน ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีการบริหารจัดการให้ดี ก็จะมีน้ำท่วมน้ำแล้ง เมื่อกี้ก็ดีใจที่ได้รับการนำเสนอจากสนน.นะครับว่าพื้นที่หนองวัวซอมีพื้นที่ที่มีน้ำเพียงพอ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเท่านั้น นะครับ ทางด้านกองทัพร่วมกับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการจัดการเรื่องระบบชลประทานมานะครับซึ่ง ให้ความมั่นใจว่าทุกๆพื้นที่ที่แจกให้ท่าน จะมีน้ำกินน้ำใช้ ตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่แค่ให้พื้นที่อย่างเดียวเราดูแลให้ครบวงจรให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ทำมาหากินได้อย่างเต็มที่ นอกเหนือจากนั้นรัฐมนตรีช่วยก็ได้บอกไปแล้วว่าสิทธิทำกินเหล่านี้ สามารถเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีสามารถนำไปกู้เงินได้ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในการหาแหล่งเงินทุนมาเป็นต้นทุนในการที่เราจะทำอะไรกันหลายๆอย่างต่อไปในอนาคต ซึ่งจริงๆแล้วก็วันนี้มีหลายครอบครัวนะครับแล้วก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดน่าจะมีการแจกต่ออีกนะครับวันนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่มีอยู่ที่นี้แล้วก็จะได้รับการแจก สิ่งที่ทำกินตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งที่เรามีวันนี้ได้นะครับรัฐบาลเองทำงานคนเดียวไม่ได้ภาคกองทัพเองฝ่ายความมั่นคงเอง ก็มีส่วนช่วยนะครับวันนี้ท่านเห็นอยู่แล้วนะครับท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพมาทุกคนนะครับมาให้ท่านเห็นว่า กองทัพเองกับรัฐบาล เข้าใจถึงปัญหาที่พี่น้องประชาชนมีอยู่แล้วก็เราจะดำเนินการขับเคลื่อนควบคู่ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ และลำดับต่อจากนี้ไปครับ ท่านประธานในพิธีพระท่านนายกรัฐมนตรี จะแสดงเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ในการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ภายใต้โครงการนำร่องหนองวัวซอโมเดลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะปักหมุดเอกสารสิทธิ์ลงไปที่แท่นบนเวทีและพวกเราทุกคนณสถานที่แห่งนี้จะให้สัญญาณนับถอยหลังจาก 5 ไปจนถึง 1 พร้อมกัน เพื่อเปิดงานอย่างเป็นทางการถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 และนี่คือการเปิดงานการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ประจำปี 2567 อย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งจากทุกท่านครับ โอกาสเดียวกันนี้ผมเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีครับจะได้ให้เกียรติมอบหนังสือสัญญาที่บริเวณด้านล่างให้กับ 5 ท่านที่ไม่สะดวกที่จะขึ้นไปรับด้านบนเวทีนะครับช่วงนี้ครับผมกลับเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ จะได้เดินทางลงมามอบหนังสือสัญญาเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้วก็ทางด้านของท่านอธิบดีกรมธนารักษ์และก็ท่านรองอธิบดีได้เดินทางมาด้วยท่านอื่นขอเรียนเชิญบนเวทีต่อเนื่องนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวท่านนายกและคณะจะกลับขึ้นไปประจำจุดและเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีสำคัญต่อจากนี้นี่คือรอยยิ้มของคุณปู่คุณย่าพ่อแม่พี่น้องชาวหนองวัวซอและอย่างที่บอกครับนี่คือจุดแรกของการขับเคลื่อนรอยยิ้มของประเทศไทยที่นี่หนองวัวซอโมเดลขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ เรียกได้ว่าวันนี้เกินกว่าคำบรรยายนะครับ ภารกิจสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินคือการเติมความสุขเติมรอยยิ้มให้กับ 167 เรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรี ด้านบนเวทีนะครับเรียนเชิญท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยครับ ทั้ง 13 ท่านตอนนี้จะประจำจุด ผมกำลังจะเบิกรอยยิ้มอีก 439 รอยยิ้มครับขึ้นไปให้ท่านสัมผัสใกล้ชิดบนเวที
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนผู้เช่าที่ราชพัสดุและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ด้วยรัฐบาลมีนโยบายในการบริหารจัดการที่ดินของรัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมและความยากจนเชิงบูรณาการ กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ปกครองดูแลบำรุงรักษาและบริหารจัดการที่ราชพัสดุ และกระทรวงกลาโหม ได้มีนโยบายขับเคลื่อนการบริหารจัดการที่ราชพัสดุในความครอบครองดูแลใช้ประโยชน์ของกระทรวงกลาโหม เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ในการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว กระทรวงการคลังและกระทรวงกลาโหมได้คัดเลือกที่ดินราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่อด1816 ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ที่อยู่ในความครอบครองใช้ประโยชน์ในราชการของกองทัพบก เนื้อที่ 9,276 ไร่ 1 งาน 87 ตารางวา เป็นพื้นที่แปลงเป้าหมายในการนำร่องโครงการหนองวัวซอโมเดล เป็นต้นแบบการดำเนินการในพื้นที่ราชพัสดุแปลงอื่นต่อไป โดยการบูรณาการร่วมกันของหลายภาคส่วนราชการ เช่น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดอุดรธานี หน่วยงานในพื้นที่ ซึ่งกรมธนารักษ์ได้กำหนดอัตราค่าเช่าในลักษณะผ่อนปรน รวมถึงการยกเว้นค่าธรรมเนียมต่างๆ และผู้เช่าจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการเช่า เช่น การนำสิทธิในการเช่าไปผูกพันเงินกู้เป็นต้น สำหรับกิจกรรมการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับผู้เช่าที่ได้รับ อนุญาตในการเช่าที่ราชพัสดุในวันนี้รวมจำนวนทั้งสิ้น 434 ราย 584 แปลง โดยแบ่งเป็นสัญญาเช่าเพื่ออยู่อาศัยจำนวน 104 แปลงและสัญญาเช่าเพื่อประกอบอาชีพการเกษตรจำนวน 480 แปลง ท้ายที่สุดนี้ในนามของกระทรวงการคลังต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความร่วมมือและบูรณาการโครงการ ร่วมกันจนบรรลุผลสำเร็จและผู้ถือครองที่ดินราชพัสดุได้เข้าสู่ระบบการเช่าที่ราชพัสดุโดยชอบด้วยกฎหมายอันจะส่งผลดี ต่อความมั่นคงในด้านที่อยู่อาศัยที่ทำกินและเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนภายใต้นโยบายของรัฐบาลต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
รู้สึกว่าดีใจมากขอบคุณรัฐบาลชุดนี้อย่างยิ่งที่สุดค่ะแต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นก็บ่เคยได้รับจังซี่จักเทียแม่เลยภาคภูมิใจในรัฐบาลชุดนี้หลายอีหลีค่ะ
ว่าอันนี้ทีนาจักไร
อันมันแบบที่ว่าเครื่องนึงมันถือเครื่องนึงมันบ่ถือนะค่ะ
อ๋อ
จ้า
ก็เลยอันต้องตอนเนี้ยถูกต้องเบิดละบัดที่นี่เรื่องค่าเช่านี่เป็นห่วงปะ
บ่ค่ะบ่เป็นห่วงเพราะว่าเฮามีวีซ่าเฮ็ดกินอยู่แล้วบ้านบางยานี่เพิ่นสานหวด ก็เลยบ่คิดยากค่ะ
ค่ะแล้วบัดที่นี่ทีนานี่ต่อไปสิเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมบ่
กะสิปลูกกันนาแล้งที่กะสิปลูกข้าวโพดปลูกหยังแล้วค่ะเพราะว่าเป็นของเฮาอย่างถูกต้องแล้ว
เอาสุดท้ายให้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลอีกจักเถื่อแม่
จ้า จ้าขอบคุณนายกรัฐมนตรีของเฮาสุดนี้หลายหลายและรัฐบาลสุดนี้อย่างเต็มเอี่ยมเลยค่ะ จ้า
ขอบคุณค่ะนะคะก็หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุตามโครงการหนองวัวซอโมเดลเรียบร้อยแล้วเนาะท่านก็จะเดินทางไปที่กุมภาวะปีเพื่อที่จะไปเบิงในเรื่องของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากุมภาวะปีไปเบิงดูว่ามันห้างมันพังมันเพสิต่อไปจังใดได้บ้างเนาะค่ะช่วงนี้ส่งกลับเข้าไปหาคุณอุเทนแร่ทองเนาะค่ะอยู่